แปลกจริงๆครับ พรรคอื่นเขาติดกันนี่เห็นชัดเจนนะฮะพรรคนี้ยังไงกันครับเนี่ย แล้วผมจะต้องยังไงฮะตีลังกา ตะแคงรถไปดูหรือว่าจะต้องลงจากรถแล้วก็ ก้มหัวดูลอดหว่างขาดูใช่ไหมฮะ แม่คิดยังไงฮะเนี่ยเอ้าก็แปลกดีเนาะ <laughs> สรุปนี่คนติดเมาหรือเปล่าครับ <laughs> หรือว่าเอาเพื่อนบ้านต่างชาติมาติดครับเนี่ยยังไงครับเดี๋ยวพรรคอะไรเนี่ยเดี๋ยว พรรคไทย